สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาดู 10 อันดับดารา AV ที่สวยที่สุดในยุโรปนะครับหลังจากที่คลิปแล้วมาเนี่ยก็พาไปดูแต่ฝั่งญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะพามาดูทางฝั่งของยุโรปกันบ้างนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นการจัดอันดับตามความคิดเห็นส่วนตัวและผมก็ไม่ค่อยได้ดูแนวฝรั่งสักเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่ดูแนวฝรั่งบ่อยๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับแต่รับรองว่า 10 อันดับนี้เนี่ยสวยระดับนางงามแน่นอนนะเพราะว่าผมเองก็คัดมาเองกับมือทุกคนเลยเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปดูอันดับที่ 10 กันเลยดีกว่านะครับกับชาชาเกสาวสวยหน้าคมที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนด้วยหน้าตาที่ดูสวยธรรมชาติและรูปร่างไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้เธอเนี่ยสามารถสร้างรายได้รวมมากกว่า 2.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 82 ล้าน5แสนบาทก็ถือว่าเธอเป็นดารา AV ที่สร้างรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับ 10 ของโลกเลยนะครับ มาต่อที่อันดับที่ 9 นะครับกับเลสเบี้ยนตัวแม่อย่างเคนนาเจมเธอก็ได้เข้าสู่วงการตอนอายุ 20 ปีโดยการเปิดตัวเป็นนักแสดงหนัง AV แนวเลสเบี้ยนและเธอได้ปฏิเสธการแสดงหนังกับผู้ชายด้วยเหตุผลที่ว่าเธอไม่ชอบฝืนใจตัวเองแต่ที่สร้างความฮือฮามากๆเลยเนี่ยก็คือเมื่อปี 2017 นะครับคือปีที่ชายทั้งโลกรอคอยเมื่อเคนนาตัดสินใจรับงานแสดงของค่าย XR และรับงานแสดงร่วมกับผู้ชายครั้งแรกในวันที่ปล่อยผลงานนี้ออกมาเนี่ยก็ทำให้เว็บไซต์อย่าง XR ล่มไปหลายชั่วโมงเลยนะครับ ก็มาต่อกันที่อันดับที่ 8 นะครับกับ Stoya สาวหน้าสวยเทียบเท่ากับดาราฮอลลีวูดที่พูดไปก็ไม่น่าจะเกินเลยนะเพราะว่าหน้านางเนี่ยก็คล้ายๆกับมิลล่าโจโววิชที่เล่นหนังในเรื่อง Resident Evil เลยนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 7 กับอลิกลิงครับชื่อนี้ก็อ่านค่อนข้างยากถ้าผมอ่านผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเธอคนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเธอได้จบการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการตลาดโซเชียลมีเดียจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอสามารถเติบโตทางด้านอาชีพภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว มาต่อกันที่อันดับที่ 6 นะครับกับ Tori Black เจ้าของรางวัลนักแสดงหญิงแห่งปี AVN Award for Female Performer of the Year 2 ปีซ้อนนะครับก็มีปี 2010 แล้วก็ 2011 นะครับมีรางวัลการันตีคุณภาพขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะเลย มาต่อที่อันดับที่ 5 นะครับกับ Liz Vicious ถ้าผมอ่านผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนประวัติของคนนี้เนี่ยผมก็หาไม่เจอนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นดารา AV จากเว็บแคมหรือเปล่านะครับแต่ความสวยของเธอเนี่ยก็จัดได้ว่าไม่แพ้ดารา AV ใน list นี้เลย ก็มาต่อที่อันดับที่ 4 นะครับกับเคเดนคอร์สเรียกได้ว่าเป็นตัวแม่แล้วก็ตัวท็อปแห่งวงการ AV ในยุโรปเลยนอกจากนั้นเนี่ยเธอก็ยังก่อตั้งบริษัทกับ Stoya นะครับที่เป็นเพื่อนดารา AV ด้วยกันก่อนที่จะผันตัวมาเป็นผู้กำกับนะครับซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็เคยได้รับรางวัลการันตีมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมหรือว่าผู้กำกับยอดเยี่ยมในปี 2020 มาต่อที่อันดับที่ 3 นะครับกับเจนน่าเฮดสาวสวยสุดร้อนแรงเรียกได้ว่าเธอเป็นสาวสุดฮอตจริงๆนะครับและเล่นหนังมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันเรื่องแล้วและเธอคนนี้เนี่ยก็ยังสามารถกวาดรายได้รวมไปแล้วมากกว่า 3.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 115ล้าน5แสนบาทครับก็ถือได้ว่าเธอเป็นดารา AV ที่รวยที่สุดเป็นอันดับ 9 ของโลกนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 2 นะครับกับอีวาเอลฟี่ตัวท็อปจากแดนหมีขาวก็คือฝั่งรัสเซียนั่นเองเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ทำให้วงการหนังผู้ใหญ่ต้องสั่นสะเทือนโดยเธอเนี่ยก็เริ่มต้นจากการเป็นนางแบบก่อนนะจนวันหนึ่งเนี่ยเกิดความสนใจที่จะลองถ่ายนูดขึ้นมาหลังจากนั้นค่ายหนังผู้ใหญ่จำนวนมากในยุโรปต่างก็ให้ความสนใจในตัวเธอขึ้นมานะครับพอเธอถูกชักชวนวันแล้ววันเล่านะครับในที่สุดอีวาก็เลยตัดสินใจหันหน้าเข้าสู่วงการนี้นะครับในปี 2018มาต่อที่อันดับที่1นะครับกับ Melody Mark ถ้าพูดถึงความสวยเนี่ยก็ต้องยกให้เธอคนนี้เลยนะครับความสวยของเธอเนี่ยเหมือนกับสวรรค์สรรสร้างมานะครับเป็นนางเอกหนังได้แบบสบายๆเลยถ้าเธอมาอยู่ในวงการ AV ญี่ปุ่นเนี่ยผมก็จะยกให้เธอคนนี้เป็นที่1ในญี่ปุ่นเหมือนกันซึ่งเธอเองเนี่ยก็เคยมาร่วมแสดงหนังที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับกับรหัสหนังที่มีชื่อว่า YMDD 177 ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไป search หาดูกันได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสวยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนมองนะครับอย่างในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการจัดอันดับจากความคิดเห็นของผมนะครับถ้าใครคิดว่าคนไหนสวยกว่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและผมจะเอาของดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอน